สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4448 มนต์รักสันเขื่อน ซิงเกิลล่าสุดจากเจ้าแม่สาวรำวงแนนซี่ ท็อปไลน์ที่เจ้าตัวออกปากว่าร้องยากและเป็นครั้งแรกของการร้องเพลงสำเนียงใต้ด้วย จะยากขนาดไหนไปฟังเจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ในความร้องยากต้องบอกว่าร้องยากเลยแหละ และสำเนียงใต้ก็คือ ทองแดงเลยแหละตอนแรก คือทองแดงนี่มันเหมือนกับแบบว่ามันไม่ได้อะนะจนต้องแบบว่าอาจารย์ชยะคนแต่งต้องมาคุมให้
อือฮึ
ต้องมาคุมด้วยแล้วเขาก็จะมีการส่งสำเนียงภาษาใต้ให้เราด้วยมันก็เลยทำให้ว่าแล้วด้วยการฝึกซ้อมของเราด้วยแล้วก็บวกกับความชอบที่เราอยากลอง
อือฮึ
คือท้าทายตัวเองอะท้าทายความสามารถตัวเองว่าลองร้องดูสิภาษาใต้สำเนียงใต้คุณจะร้องได้ไหมแนนซี่คุณทำได้ไหมคุณก็พิสูจน์ดูว่าให้คุณจะทำได้ไหมแต่อาจารย์ชยะเนี่ยเขาก็มั่นใจ
อืม
ในศักยภาพของเราในความสามารถที่เขาก็เห็นความตั้งใจ
อืม อืม
แล้วอาจารย์ก็มาช่วยในการที่ส่งภาษาใต้สำเนียงใต้ให้มันก็เลยออกมาได้ดีครบสมบูรณ์ในแบบฉบับที่เราก็ทำได้แล้วคือทำด้วยหัวใจค่ะพี่
อือฮึ
ต่อให้พี่น้องชาวใต้จะแบบแอบฟังแล้วแบบเฮ้ยไม่ใช่นี่นาไม่ใช่คนใต้นี่นามันก็คือถ้าเขาใต้จริงๆเขาจะมีสำเนียงที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือถ้าทุกคนได้มาชมเพลงนี้หรือว่าได้มาเปิดใจรับฟังหรือว่ามารู้เรื่องราวต่างๆที่หนูเล่าให้ฟังว่าเรื่องจริงทั้งหมด
อือฮึ
เรื่องทุกเรื่องที่หนูพูดมาเนี่ยมันคือเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็หนูตั้งใจทำเพลงค่ะคือแฟนๆและโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีเพราะว่าเพลงนี้น่ะ
อืม
แนนซี่ถ่ายที่เขื่อนก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะคะเป็นเขื่อนที่แบบสวยมากพี่น้องชาวราชบุรีได้ฟังและได้ชม
อือฮึ
MV แล้วทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคือเพลงดีมากเพลงเพราะชอบ บางคนก็มีชอบมากคือชอบพระเอกด้วยแล้วก็ชอบในการที่แนนซี่ร้องสำเนียงใต้แบบนี้
อือฮึ
มีพี่น้องชาวใต้ ใต้จริงๆพี่ FC จากจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
อืม
ชาวใต้มาให้กำลังใจแนนซี่เยอะเลยมี
อืม
FC ทางใต้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลย
อือฮึ
มันเป็นในทิศทางที่ดีแฟนคลับของเราที่มีอยู่แล้วแล้วก็ณตอนนี้เลยก็คือ มีอีกหนึ่งกำลังใจก็คือ YouTube ของแนนซี่ครบ100,000 Subscribe พอทำเพลงออกไปแล้วมัน
ปรบมือ
<laughs> นี่ได้โล่แล
<laughs> อ้า
วอวดโล่ ใช่พี่เราถือว่าเราทำงานเพลงเนี่ยกว่าจะได้โล่นี้ต้องบอกทุกคนนะว่าใช้ความพยายามถึง8ปี มันกว่าจะถึงจุดเนี้ยเราต้องเจออะไรมา ที่เหมือนกับเส้นทางเนี้ยหนูบอกได้เลยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะก็ขอฝากนะคะผลงานเพลงมนต์รักสันเขื่อนนะคะเป็นเพลงช้าสำเนียงใต้เพลงแรกในชีวิตของแนนซี่นะคะเพลงนี้ก็ตั้งใจทำนะคะเป็นเพลงที่ถ่ายทอดสำเนียงใต้แล้วก็ เป็นเพลงที่มีกลิ่นอายแล้วก็มีมนต์ขลังในเพลงลองอยากให้ฟังดูนะคะที่ YouTube นะคะ MV ปล่อยให้ชมเรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงมนต์รักสันเขื่อนนะคะแล้วก็ทุกๆผลงานเพลงทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่นะคะแล้วก็เพลงที่จะปล่อยเร็วๆนี้ก็จะปล่อยทาง YouTube Nancy Topline Official ค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
มน
ไปค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe เจ้าแม่สาวรำวงคนเก่งคนนี้แล้วก็ไปกดกันเยอะๆเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย